กราบสวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาหาไส้เดือน สายฟัน สายฟัน รีบมาทำคลิปนะครับ อยากให้พี่น้องได้ความรู้นะครับ ลิ้นพันกันไปหมดเอาโลด แต่ละมื้อต้องมาคิดว่า เออสิเฮ็ดคลิปหยังน้อ พอได้พี่น้องพอได้แบบมีความรู้นะครับ ห่าเทื่อได้สร้างอาชีพต่อไปข้างหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นไส้เดือนสายพันธุ์แอฟริกันนะครับผม อ่า ไส้เดือนพันธุ์นี้นี่เหมาะนะครับ เหมาะสำหรับทำธุรกิจครับผม ก็คือเอาไปเลี้ยงอะ แต่อันนี้ผมเอามาปล่อยธรรมชาติ เพราะว่าผมเลี้ยงมาแล้วมันประสบปัญหา ก็บ่ บ่ บ่หนักเท่าใด บ่หลายอย่างปานใดดอกครับ ปัญหามันก็มีอยู่ว่าแบบ คือผมเลี้ยงนี่ ผมคิดว่ามันหลายแล้วนะครับ หลายจนคิดว่าสิเอาออกขายได้ พอเอาออกขายแล้วประสบปัญหาครับบัดนี้ ของไส้เดือนบ่พอ สินค้าบ่พอให้ลูกค้า เอาไปส่งตามร้านตกปลาครับ เขาต้องการสินค้ามาก เขาต้องการไส้เดือนเยอะแยะ ซึ่งเจ้าของคิดว่าเจ้าของมีหลายนะครับ แต่เอาไปเอามาขายอยู่ประมาณสามเดือน ไส้เดือนที่เลี้ยงไว้หมดครับ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ อือ จั่งสิหาพ่อพันธุ์ได้ แม่พันธุ์ได้ คิดเริ่มคิดยาก นั่งกุมอยู่อาทิตย์สองอาทิตย์ ก็เลยมาคุ้ยดินเก่าเบิ่ง คิดว่า เอ๊ะ มันน่าจะมีลูกหรือจะมีไข่ แม่นอีหลีครับผม มันไข่เอาไว้ มันถิ้มลูกเอาไว้อยู่ในดินหลายครับ ผมก็เลยเกิดความคิดว่า เออ ทอมไว้ เอาลูกชุดนี้เก็บไว้ครับบัดนี้ เก็บไว้เพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ข้างหน้า เพื่อจะได้ทำธุรกิจต่อไป เพราะว่าไส้เดือนสายพันธุ์เนี่ย มันเหมาะสำหรับการทำธุรกิจค้าขายนะครับผม บ่ว่าจะเป็นนี่ครับ ของเศษอาหาร เป็นผักเป็นหมี่ตามพื้นบ้านเรามาถิ้มไว้ครับ มักหลายนี่ มันมักหลาย มันมาชอนมาไชแล้วก็กำจัดแบคทีเรีย กำจัดกลิ่นได้นะครับ ไส้เดือนนี่คุณประโยชน์อเนกอนันต์นะครับผม นี่คือไส้เดือนสายพันธุ์บ้านครับ ตัวใหญ่นี่ตัวกลมๆนี่ สายพันธุ์บ้าน ไอ้ตัวยาวๆหางแหลมๆหางใสๆนี่จะเป็นสายพันธุ์แอฟริกันครับ ไอ้สายพันธุ์บ้านนี่มันจะบ่เหมาะสำหรับทำธุรกิจการค้านี่สักเท่าไหร่ เพราะว่าถึงฤดูหนาวมันจะ มันไข่แล้วมันจะขึ้นมาตายครับ แต่ว่าไส้เดือนพันธุ์แอฟริกันเนี่ยบ่ตายเดะครับ ได้สามรุ่นสี่รุ่นห้ารุ่นก็ได้ บ่มีตาย ไข่ออกเป็นทวีคูณ ไข่ ไข่มันเป็นถุงครับ เป็นถุงไข่ ถุงไข่ถุงหนึ่งนี่มีลูกอยู่หกโตเจ็ดโตได้ ส่วนนี่ขี้ครับ ขี้ไส้เดือน ขี้ไส้เดือนนี่เป็นปุ๋ย ชั้นยอดครับ ปุ๋ยชีวภาพชั้นยอดเลยครับ คุณอเนกอนันต์อีหลีครับ นี่เป็นปุ๋ยราชาแห่งปุ๋ยเลยครับนี่ ปุ๋ยชีวภาพ ราชาแห่งปุ๋ยชีวภาพ ตัวนี้ดีมากเลยครับ ผู้ใดทำได้นี่สามารถเอาขี้มันนี่ไปตากแห้งแล้วก็กรอกใส่ถุงขายได้นะครับผม ดูครับ นี่ครับ เหมาะสำหรับการเลี้ยงอีหลีเดะ หลายอีหลีครับ นี่ผมหาแป๊บเดียวหนึ่งมึงดู มันออกแม่แพร่ลูกหลายอีหลี อืม เนี่ยผมได้พ่อแม่พันธุ์แล้วต่อไปผมก็สิเริ่มเฮ็ดฟาร์มขึ้นมาใหม่อีก บาดนี้ผมสิเลี้ยงไว้หลายหลายหลายๆคักๆจนกว่าสิเอาออกจำหน่ายนะ เพราะว่าเคยเจ็บมาแล้ว เคยมีประสบการณ์มาแล้ว มันบ่พอขายครับ ตลาดต้องการสูงมากเลยตอนนี้ ตามร้านตกปลาอยากได้คัก นี่ครับ อยากได้หลายตัวไส้เดือน เอาไปตกปลา บรรจุใส่กล่องนะครับ กล่องก็เป็นกล่องคือจั่งกล่องแก้วน้ำกล่องชาไข่มุกเรานี่แหละครับ ใส่เข้าไปสิบห้าตัวยี่สิบบาท เบิ่งดูครับว่ามันสร้างรายได้ดีขนาดใด ดีเดะครับ คุ้มอีหลีเลี้ยงไส้เดือนสายพันธุ์นี้ ผมว่าพี่น้องเราน่าสนใจเด้อครับ ถ้าผู้ใดสนใจที่อยากได้พ่อแม่พันธุ์นะครับ คอมเมนต์หรือติดต่อมาได้นะครับผม ผมมีให้ครับ ส่ำสิให้พ่อแม่พี่น้องไปเพื่อจะขยายพันธุ์แล้วก็เสริมประสบการณ์เสริมความรู้ได้เนี่ย บ่โดนครับ ออกแม่แพร่ลูกหลายอีหลี ถ้าสนใจทักมาคอมเมนต์มาครับ ผมมีพ่อแม่พันธุ์ให้ สำหรับค่ำคืนนี้ก็กราบสวัสดีครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญครับผม ครับ